นะสำหรับนี่ดูการทักทายเป็นไงทักทายเป็นไงตัวนี้คือ Orange Baboon นะครับทุกคน อันนี้ก็
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับผมจ้าจาก Channel Exotic Reals นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการนะครับเปิดคลังแมงมุมทารันทูล่านะครับว่าแมงมุมทารันทูล่าของผมเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ตัวกี่ชนิดนะครับก็สำหรับแรงบันดาลใจในการทำคลิปนี้นะครับก็คือมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถามกันเข้ามานานแล้วนะครับว่าพี่เลี้ยงทารันทูล่ากี่ชนิดนะครับมีชนิดไหนบ้างมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับวันนี้ก็เลยจะมาทำการตอบคำถามเหล่านั้นให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็สำหรับคลิป Q&A นะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับรอกันสักพักนะครับตอนนี้ก็กำลังรวบรวมคำถามนะครับได้แล้วนะครับเดี๋ยวรอทำคลิปให้นะครับก็รอติดตามนะครับอาจจะเป็นคลิปหน้าก็ได้นะครับแต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลังแมงมุมกันก่อนโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลังแมงมุมทารันทูล่ากันเลยนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับขอคนละ1ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ครับทุกคนนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่โซนแมงมุมของผมนะครับ ก็จริงๆก็มีแมงป่องด้วยแต่ว่าแมงป่องยังน้อยอยู่นะครับผมก็เลยยังไม่ทำการรีวิวในวันนี้นะครับโอเค ก็ผมกลัวคลิปมันจะยาวนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการ รีวิว เปิดคลังแมงมุมกันดีกว่า เดี๋ยวขอเซตกล้องแป๊บนึงนะครับมากันที่ตัวแรกเลยตัวแรกนะครับตัวนี้ BB นะครับ Brazilian Black นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแมงมุมทารันทูล่าที่ ราคาสูงอยู่นะครับแล้วก็มีความสวยงามอายุก็ยาวนะครับตัวนี้ถ้าเป็นเพศเมียก็เลี้ยงยาวๆเลย ก็มือใหม่ก็เลี้ยงได้นะครับตัวนี้แต่ราคาจะสูงไปสักนิดนึงนะครับ ตัวเล็กๆนี่ก็ 2,000 แล้วประมาณ2นิ้วนี่ก็ 2,000 ได้แล้วนะครับ แต่ก็โตขึ้นก็จะมีความดำสวยดีนะครับ โอเคผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะว่าถ้าช้าเนี่ย ไม่ทันกินครับมันเยอะมากเดี๋ยวคลิปจะยาวมากเลยนะครับ โอเค มากันที่ตัวต่อไปนะครับตัวนี้อะไร อ๋อตัวนี้น้องเขาฮอนบาบูหรือดาริงกิวะชื่ออะไรนะ ประมาณนี้แหละที่ผมได้ทำการผสมไปนะครับเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ทุกตัวเลยนะครับเพื่อจะได้ไม่สับสนนะตัวนี้ก็ไม่อยากไปกวนเขามากนะครับเพราะว่าผมก็ เพิ่งผสมพันธุ์เข้าไปนะครับ มากันที่ตัวต่อไปนะครับตัวนี้พาราไฮบาน่านะครับหรือ Salmon Pink Bird Eater นะครับ โอ้ดูความดุร้ายตัวนี้นะครับเมื่อโตเต็มวัยจะขนาดใหญ่ได้มากๆเลยนะครับเป็น9นิ้ว10นิ้วอ่ะ ใหญ่ได้ แต่นี้คือยังเล็กอยู่นะครับ มีอยู่หลายตัวเหมือนกันสำหรับตัวไหนที่ซ้ำๆนะครับผมจะถ่ายแค่แป๊บเดียวนะครับเพื่อไม่ให้นานเกินไปมาที่ตัวต่อไปนะครับตัวนี้อาริโซนาบอลนะครับ เขาเรียกกันหลายชื่อนะแมงมุมอะถ้าเรียกชื่อแบบผิดแปลกจากเพื่อนๆไปก็ขออภัยด้วยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อให้นะครับ ตัวนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นตัวเมียนะครับก็ถ้าเป็นตัวเมียเดี๋ยวก็รอผสมพันธุ์นะครับ โอ้ยเก็บ มากันที่ตัวต่อไปนะครับ Brazilian Black and White นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในกล่องเล็กอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เลี้ยงมาสักพักแล้วนะครับก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ครับมากันที่ตัวต่อไปนะครับตัวนี้ประเทศไทยนะครับส่งเข้าประกวดนะครับก็คือเจ้าบึ้งม้าลายนั่นเองตัวนี้ก็ เป็นบึ้งไทยที่มีลักษณะสีสันที่สวยงามอีกชนิดหนึ่งนะครับและก็อย่างที่เรารู้กันนะครับบึ้งไทยหลายๆตัวดุมากนะครับ ผมจะไม่เอาเขาออกมาจากกล่องนะครับเพราะว่า เขาจะวิ่งหนีได้นะตัวขนาดนี้ผมก็กลัวหาไม่เจอนะทุกคนโอเคก็ดูแค่ในกล่องก็พอแล้วกันเนาะ โอเคมากันที่ตัวต่อไปนะครับบัตรเล็กนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามแต่ก็ค่อนข้างที่จะโตช้านะครับสำหรับตัวนี้ก็คล้ายๆพวกไฟเล็กพวกเลดเล็กอะไรพวกนี้แหละแต่ว่าเนี่ยนะครับจะออกส้มๆหน่อย ตัวนี้ก็มันก็มีความแตกต่างกันนะครับทุกคนแต่ผมก็อธิบายไม่ได้นะเพราะว่า ผมจำไม่ได้ว่าจุดจำแนกของแต่ละสายพันธุ์มันคืออะไรนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวต่อไปนะครับว่าเราจะได้ดูตัวอะไรกันดี เดี๋ยวขอเก็บไอ้2ตัวนี้ก่อน มาเริ่มกันที่ตัวเล็กๆนะครับ จริงๆก็ไม่อยากถ่ายหรอกตัวเล็กๆอะแต่เราทำคลิปเปิดคลังเราต้องถ่ายนะครับอันนี้ก็คือGolden Blue Leg Baboon นะครับ ตัวนี้ก็เมื่อตัวเต็มวัยก็ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ก็มีความสวยงามนะครับ แล้วก็อันนี้น้องฟักทอง พับกิน ยังเป็นตัวเล็กๆอยู่เลยแต่ว่าลายก้นเขาค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าเป็นรอยแบบฟักทองฟักทองครับเมื่อก่อนตัวไม่กี่บาทเองตัวเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้แพงนะครับเพราะว่าการแพงไม่แพงเนี่ยมันอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับพวก จำนวนที่เพาะได้การต้องการของตลาดอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เป็นไวนี่นะครับ ไวนี่ก็สวยงามนะครับอันนี้ก็เลี้ยงมาสักพักแล้วเหมือนกันนะครับก็ไม่ยอมโตนะพวกนี้ มาตัวนี้นะครับเป็นบึ้งส้มนะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักถ้าไม่ได้อยู่ในวงการแมงมุมนะครับก็จะรู้จักแค่4ตัวครับบึ้งน้ำเงินบึ้งน้ำตาลบึ้งม้าลายบึ้งดำ แต่ตัวนี้คือบึ้งส้มนะครับตัวนี้บึ้งส้มก็จะมีลักษณะสีที่ออกไปทางเฉดสีส้มๆกว่าบึ้งน้ำตาลนะครับบึ้งน้ำตาลมันจะออกน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหมตัวนี้มันจะออกไปทางส้มๆเลย เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ยังเล็กอยู่นะครับโตขึ้นจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับนะสีสวย คล้ายๆบึ้งน้ำตาลตอนเด็กนั่นแหละ แต่ว่าพอโตขึ้นอาจจะเห็นสีส้มที่มันชัดเจนขึ้นนะทุกคน โอเค ทุกคนมากันที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้Brazilian Blue ผมไม่รู้ผมโดนหลอกมาหรือเปล่านะ ตอนผมไปประมูลนะ สีมันควรจะเริ่มออกมาได้แล้ว และใครดูออกบอกด้วยนะครับ ว่าใช่หรือเปล่า ผมไม่รู้ผมโดนหลอกมาหรือเปล่านะทุกคน มากันที่ตัวต่อไปนะครับ อันนี้เป็น Red Knee นะครับ ผมชอบเรียกชื่อสากลอะชื่ออังกฤษมากกว่าชื่อวิทยาศาสตร์นะทุกคน Red Knee นะครับ ตัวนี้หน้ากากตรงหน้ากากก็เริ่มขึ้นแดงๆส้มๆแล้วนะครับ อันนี้ Curly Hair นะครับทุกคน ตัวนี้นะครับเป็นแมงมุมทารันทูล่าตัวที่2นะครับที่ผมได้เลี้ยงตั้งแต่เริ่มเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดมาเลยนะครับ ตัวแรกจะเป็น Golden Knee แต่ว่าตัวนั้นออกมาเป็นตัวผู้ก็เลยตายเร็วนะครับ แต่ตัวนี้ออกมาเป็นตัวเมีย ก็เลยยังเลี้ยงอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ สำหรับ Curly Hair อันนี้ก็เป็นสายต้นไม้นะครับ คล้ายๆ regalis พวกตระกูลนั่นแหละตระกูลพีแต่ตัวนี้ไม่ใช่ regalis นะ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะครับ ผมก็พยายามเก็บให้ได้ครบทุกสายพันธุ์นะครับ ลวดลายสวย ส่งไปทางผู้นะตอนนี้ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ผมก็ดูไม่เป็นนะ ต้องเช็คคราบอย่างเดียว อันนี้Golden Baboon นะครับ นี่ ตัวนี้ก็มีวางแผนจะผสมพันธุ์อยู่นะครับ แต่รอตัวผู้อยู่นะทุกคน ดูหน้าตา น่าเกรงขามเหลือเกิน ออกมาหน่อยสิ เพื่อนๆอยากเห็นออกมาหน่อยเร็ว ออกมาหน่อยเร็ว ดูความดุร้ายนี่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่ครับ สีก็จะแบบออกแบบ มันไม่เหลืองมาก มันจะออกเป็นเอาหนีอีก <laughs> โอเค ไหนๆก็ น้องหนีออกมานอกกล่องละ มีน้องๆหลายๆคนนะครับ เคยมาสอบถามนะครับ ว่าถ้าแมงมุมทารันทูล่าหลุดออกจากกล่องเนี้ยแล้วจับไม่ได้ทำไง ก็หาแก้วหรืออะไรกระปุก ลักษณะนี้มานะครับ แล้วก็ครอบไปเลยทุกคน อ้าวไม่ทัน เนี่ยครับ เราก็ครอบใน พอครอบเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ใช้ forceps นะครับ เขี่ยลงมานะครับ เอาไว้ในกล่องเลี้ยง แล้วก็ใช้ forceps เขี่ยลงมานะครับ แค่นั้นเอง แต่ว่า ถ้าทำให้ดูจะนานนะครับ เดี๋ยวขอข้ามไปที่ตอนทำเสร็จแล้ว แล้วก็ไปดูกันที่ตัวต่อไปเลยดีกว่าเนาะ นี่ให้ดูสีสักทีนึงอะ เห็นไหมก้นเขาค่อนข้างใหญ่ ผมกลัวเขาลอกคราบก่อนที่จะผสมมาดิ หรือหลังผสมไปแล้วค่อยลอกคราบ อันนี้ผมก็กลัวอยู่ มากันที่ตัวต่อไปนะครับ อันนี้เป็นGolden Knee นะครับ เป็นลูกรักของผมเลย เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมได้ทำการทำคลิปแจกเพื่อนๆไปนะคือตัวนี้เป็นตัวที่ออกลูกมานะครับทุกคน เป็นตัวที่ผมได้เอาลูกๆเขามาขาย แล้วก็ได้แจกเพื่อนๆนะตอนกิจกรรมตอนนั้นนะครับ ตัวนี้เลย โอเค มากันที่ตัวต่อไปนะครับ อันนี้เป็นแข้งทองนะครับทุกคน แข้งทองนะครับ ก็เป็นทารันทูล่าทางใต้ของประเทศไทยนะครับ ก็มีความดุอยู่นะครับ ดูลักษณะเป็นไงดุไหม อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะครับทุกคน ขนาดตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดุด้วย แย่แล้วขึ้นดีจริงๆเลยตัวนี้ มากันที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เพื่อนฝากไว้นะครับ แล้วก็เกรงว่าจะเป็นตัวผู้ เพื่อนก็เลยยังไม่เอาคืนนะครับ เพราะว่า มันเลี้ยงต่อไม่ได้นานนะครับ ถ้าเป็นตัวผู้เดี๋ยวผมเอาเก็บไว้ทำประโยชน์ดีกว่านะครับ ทุกคน อันนี้เป็นเฟรมนี้ก็เลี้ยงมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ มากันที่ตัวต่อไปเมทัลลิก้า ตัวนี้ก็เป็นตัวสวยๆตัวหนึ่งของสายต้นไม้นะครับ ทุกคน หลายๆคนอยากจะได้แน่นอนตัวนี้ เป็นตัวนี้มีความสวยของสายต้นไม้นะครับ ก็จะมีความเป็นแบบสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ ก็จริงๆสีเห็นด้วยตาจะน้ำเงินกว่าในกล้องนะครับ ทุกคน แล้วก็ มีโอกาสที่เขาจะเป็นแบบสีน้ำเงินเข้มๆเลยนะครับ สวย แต่อันนี้ถ่ายในกล้องมันไม่ค่อยออกสีน้ำเงินเท่าไหร่ อันนี้มากันที่ โรซี่ พิงโรซี่นะครับ ตัวนี้ก็โตช้านะครับ แล้วก็มีความสวยงามนะครับ ดูจากลักษณะขนลักษณะอะไรเงี้ยสวยงามนะครับ แต่ก็ พี่ๆในวงการหลายๆคนนะครับ ก็บอกผมมาว่าตัวนี้เพาะยากนะครับ ทุกคนทำให้ราคาตัวแบบไซส์เล็กๆอ่ะยังแพงอยู่เพราะว่าเพาะยาก ก็ตอนนี้มันเพิ่ง3 นิ้วกว่า แล้วก็เป็นเพศเมียด้วย ผมก็รอจนประมาณ4 นิ้ว 4 นิ้วกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองผสมด้วยตัวของผมเองดู นะครับ โอเค มากันที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นโอ้โหสายต้นไม้ตัวแรกเลยนะครับ ที่ผมเลี้ยง แล้วก็เป็นตัวเมีย ก็คือเลกาลิสตัวนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะลอกคราบหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าอาหารเขาก็ไม่กินนะทุกคน จะว่าผสมพันธุ์ไปแล้วก็ไม่ได้ผสมนะ ตัวผู้มันไม่ยอมเข้านะครับทุกคน ก็เป็น สายต้นไม้เบื้องต้นนะตัวเมื่อกี้นี้ มากันที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นคิงนะครับ คิงบาบูนนะครับ ดูลักษณะสี เห็นแค่ขาก็รู้แล้วว่าสวย แต่ตัวนี้ก็โตช้าแล้วก็ขนาดตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นี่ทุกคน เป็นไง สีเขาจะออกเป็นน้ำตาลโทนส้มๆนะทุกคน น้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลแบบน้ำตาลมืดอะน้ำตาลสว่างๆหน่อย ก็สง่างามดีครับ สวยงามนะครับ ดูสีอะ มันไม่ใช่น้ำตาลแบบมืดๆอะน้ำตาลสว่างๆนะทำให้แบบสวยงามมากทุกคน ตัวนี้ก็เลี้ยงมานานแล้วเหมือนกัน โอเคสำหรับตัวนี้นะครับก็คือเจ้า Mexican Fire Lake นะครับ เมื่อก่อนราคาก็สูงอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ในไทยก็เพาะกันได้หลายคนหลายเจ้าแล้วทำให้ราคาไซส์เล็กๆเนี่ยเหลือแค่ประมาณ 300-400 เท่านั้นเองนะครับ ก็มือใหม่ก็ควรเก็บนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ วากัสนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะส่งมาทางตัวเมียนะ ก็จริงๆนะครับ ถ้าเขาไม่เตะขนออกไปเยอะเนี่ย ตรงก้นเขาก็จะเป็นแบบสีออกส้มๆแดงๆนะครับ เพราะว่าขนเขาเป็นสีส้มๆแดงๆใช่ไหมแต่เขาเตะขนออกไปเยอะนะครับทุกคน มากันที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้สุดในรุ่นเหมือนกันนะสำหรับนี่ดูการทักทายเป็นไงทักทายเป็นไงตัวนี้คือ Orange Baboon นะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นเพศเมียนะครับ ก็ใกล้จะได้เวลาผสมแล้ว น่าจะรออีกสักคาบหรือไม่ก็รอตัวผู้ก็น่าจะทำได้แล้วนะ เพราะว่าขนาดตัวก็ใหญ่ละ ตัวนี้ทำใยสวยนะครับสำหรับใครที่ชอบดูสีแบบจี๊ดๆทำใยสวยๆนะครับ ตัวนี้แนะนำเลย ครบ อันนี้โกลเด้นนีซ้ำ อันนี้พาราซ้ำนะครับ ก็ข้ามไปแล้วกันไปดูตัวอื่นดีกว่า ตัวซ้ำๆผมไม่ค่อยอยากให้ดูนานไง เพราะว่าผมก็เปิดให้ดูไปแล้วนะทุกคน มากันที่ตัวต่อไปนะครับ น้องอยู่ไหน ตัวนี้ก็ทำใยสวยเหมือนกันนะ ตัวนี้เพิ่งได้มาไม่นานนะทุกคน ตัวนี้ทำใยสวยเราก็รื้อรังเขาซะ เป็นไง ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเขาก็ทำใหม่ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนว่าเขามีสีเป็นยังไงนะ ก็สวยงามนะ ดูจากที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ อันนี้ก็ยังเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวรอโตก่อนนะครับ ถ้าเป็นตัวเมียก็จับผสมให้หมดนะครับทุกคน มากันที่ตัวต่อไป อันนี้เป็นของไทยอีกชนิดหนึ่งที่เรียกได้ว่าค่อนข้างสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะเขา อันนี้เป็นลักษณะตอนปกตินะครับ เมื่อไม่โดนแสงไฟหรือไม่โดนแสงนะครับ แต่นี่ครับ เมื่อผมเปิดแฟลชเป็นไง เขาจะสะท้อนเป็นสีบอกน้ำเงินนะครับ ตรงเข่าตรงอะไรเงี้ย เขาจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สวยของไทยอีกชนิดหนึ่งนะครับ เมืองนอกก็น่าจะมีหลายราคาหลายหลายบาทเลยนะครับ เพราะว่าในไทยก็ยังแพงอยู่นะครับ มากันที่ตัวนี้น้องไลโน่นะครับ เป็นพวกแมงมุมมีเขาเหมือนกัน แต่ไม่รู้มันแตกต่างจากฮอร์นบาบูนอย่างไร น่าจะคล้ายๆกันแหละ แต่ตัวนี้น่าจะเขายาวกว่าหรือไงสักอย่างนะครับทุกคน อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ มาทุกคนมาต่อกันที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็คือGreen Button Blue นะครับ หรือว่า GBB นั่นเอง ตัวนี้ก็มีสีสันที่สวยงามนะครับ จะออกแบบเขียวๆ ไม่ใช่เขียว เฮ้ย จะออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ดูมีสีสันตั้งแต่เด็กเลย พูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ราคาสลิงตอนนี้ก็ประมาณพันต้นๆนะครับ ก็คุ้มค่ากับสี คุ้มค่ากับราคาแน่นอนนะครับทุกคน ก็สวยงามนะครับ โอเคครับ มาดูกันที่ตัวต่อไปดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ตัวนี้ก็กล่องไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็เลยต้องทำระบบล็อกไว้นะครับ ตัวนี้เป็นสายต้นไม้นะครับ เป็นตัวที่เมื่อก่อนก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนั้นดันเป็นตัวผู้ ผมก็เลยต้องไปหาตัวใหม่มาแทนนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวนี้จะออกมาเป็นตัวผู้อีกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าขนาดเขายังเล็กอยู่นะครับ ก็รอลุ้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอแกะสักนิดนึง คนยังแกะยากอะแมงมุมมันก็คงแกะไม่ได้หรอกใช่ไหมเดี๋ยวหาตัวเขาก่อนนะครับ เห็นละ ตอนนี้สีเขาจะยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ เมื่อโตนะสีเขาจะออกไปทางขาวๆมากกว่านี้นะครับ อันนี้ยังเล็กอยู่ ตอนนี้ก็ขาวแล้วแหละ แต่ว่ามันเมื่อโตนะมันขาวได้มากกว่านี้นะทุกคน ตัวนี้ก็ เป็นตัวที่หลายๆคนสายต้นไม้นะครับ ที่เลี้ยงสายต้นไม้จะต้องมีนะครับ อันนี้เห็นมานานมากแล้วมาคูลาต้าเนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวปิดฝาแล้วก็ ใช้ระบบล็อกขั้นเทพด้วย โอเค มากันที่ตัวต่อไปนะครับ อันนี้คือน้องซันไทเกอร์นะครับทุกคน แต่ผมก็ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนนะครับ ผมเห็นแล้วล่ะ แต่ผมไม่รู้จะเอาเขาออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นได้ยังไงนะครับ ขอทำลายรังหน่อยนะครับ เดี๋ยวสร้างเอาใหม่นะ จะไปทำลายรังเขานะครับ ทุกคนต้องพูดกับเขาเพราะๆนะ ไม่งั้นเขาจะโกรธแค้นเราได้นะครับ ถ้าเราพูดกับเขาเพราะๆดีๆนะ เขาจะออกมาให้เราเห็น <laughs> อันนี้เห็นแค่ขาน่ะ ลงไปอีกละ นี่แต่ก็เห็นสีไม่ชัดอยู่ดี เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูนั่นแหละดีละ ออกมาลูก โอเค ออกมาละ อันนี้คือ โอ้ย กล่องก็ อันนี้คือน้องซันไทเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายต้นไม้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ หลายๆคนบอกว่าเลี้ยงยากนะครับทุกคน ตรงก้นเขาเนี่ยจะเป็นลายแบบคล้ายๆเสือนะ อันนี้เป็นที่มาของชื่อเขาแหละ โอเค ลงไปให้ดูแค่นี้แหละ ไม่อยากโชว์ตัวนาน เดี๋ยวน้องเขิน มากันที่ตัวต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแบบพวกตัวซ้ำๆละ แล้วก็เป็นตัวที่ผมได้ทำคลิป unbox ไปนะครับ ก็คือไอ้4ตัวนี้แหละ อันนี้ไฟเล็กนะครับทุกคน ไปอย่างไวๆเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆก็ได้เห็นไปแล้วล่ะ อันนี้ Brazilian Blue อันนี้ เอาเข้ามาใหม่ ใช่ Brazilian Blue หรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมโดนหลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้อันเนี้ย แม่สีก็ไม่มาสักทีนะทุกคน เดี๋ยวรอโตก่อน เดี๋ยวรู้ว่าโดนหลอกหรือไม่โดน ไป เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวต่อไปดีกว่า อันนี้ พาราป่ะ พารา ผมไม่ได้ดูป้ายนะทุกคนเมื่อกี้นี่ขอโทษที มากันที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ curly hair นะครับ แต่ curly hair เหมือนกันแต่ว่าคนละชนิดกัน ไอชนิดแรกที่ผมเป็นตัวใหญ่น่ะคือ curly hair ฮอนดูรัส ฮอนดูรันอะไรสักอย่างนั่นแหละ อันนี้คือ curly hair นิการากัวนะครับ คนละสายกัน เดี๋ยวเก็บไอ้4ตัวนี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะครับ มีอีกนะครับ ยังไม่หมด แต่ใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ขอบอกใบ้นะครับ ใกล้จะหมดแล้ว แต่มีอีก อันนี้ก็เป็นของไทยนะครับ สายต้นไม้นะครับ บึ้งไผ่แม่ฮ่องสอน ตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน โอ้โห ผมไปเที่ยวมาไม่กี่วันนะ คือตัวนี้รูมันเยอะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกล่องให้เขาอยู่ เพราะว่ามันเก็บความชื้นไม่ค่อยได้กล่องเนี้ย แล้วผมก็ไปเที่ยวมาหลายวันนะ ขุยมะพร้าวแห้งหมดเลย ตัวนี้ก็สวยงามนะครับ ประมาณ 2-3 นิ้ว โอเค ไปกันที่ตัวรองสุดท้ายนะครับ อันนี้ Golden Red Rump ป่ะ ใช่ ก็ตัวนี้ก็สวยงามนะครับทุกคน แต่ขนาดยังไม่โตมากนะ ก็ยังเล็กๆอยู่ ประมาณ 2-3 นิ้วนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาใหญ่ได้หลายนิ้วเลยครับ ยังถือว่าเล็กอยู่ โอเคก็สีสันเขาก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปจริงๆตัวนี้ผมก็ไม่อยากจะเปิดให้เพื่อนๆดูหรอก ผมขี้เกียจยกตู้มา แล้วก็ไม่รู้จะหาตัวเขาเจอหรือเปล่า อันนี้ก็คือบาฟูรินะครับ เขาอยู่ใต้เปลือกไม้นี่แหละนี่ อันนี้คือเจ้าบาฟูรินะทุกคนตัวนี้ก็เป็นแมงมุมที่เลี้ยงรวมได้นะครับ ใครอยากแบบสายแบบจัดตู้เลี้ยงรวมทำใยเยอะๆก็ตัวนี้เลี้ยงรวมได้นะครับบาฟูริ โอเคก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าตัวอื่นมันก็จะซ้ำๆซากๆแล้วผมก็เฮ้ยลืมเกือบแล้วนะเนี่ยดีนะหันมาเห็นกล่องพอดีข้างล่างนี่ก็จะเป็นตัวซ้ำๆกันนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอามาให้ดูชนิดละตัวพอก็จะมีพวกบึ้งน้ำเงินบึ้งดำ นะครับแล้วก็บึ้งน้ำตาลนะอันนี้เป็นบึ้งน้ำตาลนะ ดูลักษณะ ทุกคนจะเห็นที่ฝากล่องจะเห็นลักษณะเหมือนใยนะครับทุกคนตัวนี้เขาทำใยเก่งนะสำหรับบึ้งน้ำตาล อันนี้เป็นเพศเมียนะครับ ก็พวกนี้ผมเตรียมจะทำโปรเจกต์นะครับเอาไว้แจกเพื่อนๆนะผสมมาแจกเพื่อนๆนั่นเอง แต่ตัวผู้บึ้งน้ำตาลยังหนีไปได้นะหลุด แล้วผมก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วตอนเนี้ยผมก็เลยยังไม่ได้ผสมนะครับแต่สำหรับบึ้งดำบึ้งดำก็ยังนี่หว่าผสมไปแต่บึ้งน้ำเงินนะครับบึ้งดำรอตัวผู้เขา ลอกคราบมีนวมนะครับอันนี้มากันที่บึ้งดำนะ ดูบึ้งน้ำตาลไปแล้วนะครับเราก็มาต่อกันที่บึ้งดำนะครับ ตัวนี้ก็ ส่งไปทางผู้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมก็หวังให้เป็นผู้นะเพราะว่าตัวเมียผมมีประมาณ 3-4 ตัวแล้วไง ก็เลยแบบอยากให้ออกมาตัวผู้สักตัวหนึ่งนะครับจะได้ผสมกันเอาไว้แจกเพื่อนๆนั่นแหละไม่ได้เอาไปขายเอาไปอะไรมากมายหรอกเอาไปแจกด้วยแล้วก็อาจจะถ้าโตๆมาก็อาจจะแบ่งขายนะครับทุกคนหารายได้เข้าช่องหน่อย จะได้มีตัวมางอกตัวอื่นๆให้เพื่อนๆได้เห็น โอเคมากันที่ น่าจะสุดท้ายแล้วนะทุกคน มันอาจจะงอกมาเรื่อยๆตามที่แบบ ผมมองเห็น ผมก็ลืมๆนะผมมีหลายตัวจัดอันนี้บึ้งน้ำเงินนะทุกคนเพศเมียนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้มันมืดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแฟลชนะครับจะได้เห็นสีของน้องชัดๆนะครับก็จะเห็นความเป็นบึ้งน้ำเงินนะทุกคนโอเคก็ตัวนี้นะตัวสุดท้ายแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแมงมุมนะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดคลังแมงมุมทารันทูล่าทั้งหมดของผมนะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะวันนี้คลิปนี้ยาวแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะขอตัวลาเพื่อนๆไปเลยนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย